พวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำอะไรไม่ได้เลย พี่น้องอ่าก่อนที่ข้าพเจ้าจะรู้จักพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ยึดถือข้อหนึ่งที่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะข้าพเจ้าทำเต็มที่นะคะแต่ ผลก็คือว่าเราก็สามารถเป็นได้เท่ากับสิ่งที่เราเป็นพี่น้องเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีชีวิตที่เกิดผลนะคะเราจำเป็นต้องออกจากกรอบของความเป็นตัวของเรานะเพราะว่าตัวของเราเนี่ยอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะมีมาตรฐานหรือมีผลแค่สิบนะคะผลแค่สิบเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเติบโตออกจากนอกกรอบของเลขสิบได้ แต่พระเยซูตรัสว่าคนที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์จะเกิดผลมากเพราะนั้นผลของพระเยซูคือหนึ่งร้อยนะคะถ้าเราเป็นที่พึ่งแห่งตนเองนะคะข้าพเจ้าก็จะเติบโตแค่ในระดับสิบแต่เมื่อข้าพเจ้าเข้ามาและติดสนิทกับพระเยซู ข้าพเจ้าเกิดผลหนึ่งร้อยนะนี่คือความแตกต่างว่าทำไมพระเจ้าไม่ให้เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางและไม่ให้เราพึ่งพากำลังหรือสติปัญญาของตัวเองเพราะว่ามนุษย์มีความจำกัดในหลายๆด้านนะคะเราไม่ใช่คนที่ประเสริฐและดีล้ำเลิศแต่พระเจ้าต่างหากที่อยู่ในชีวิตของเราและพระองค์ทรงประเสริฐและดีล้ำเลิศนะคะเราไม่สามารถจะดีได้ด้วยตัวเองได้นะคะเนื้อหนังของเราเนี่ยมันคอยจะทำสิ่งที่ชั่วนะคะแต่พระเจ้า เป็นผู้ที่ดึงรั้งเราไว้นะเราให้เราทำสิ่งที่ดีให้เรามีท่าทีทัศนคติที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นมีคำถามว่า แล้วเราจะทำยังไงจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซูเราจะทำยังไงเพื่อให้เราเกิดผลนะคะพระคัมภีร์ข้อที่ถัดมานะคะบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นนะคะเพราะนั้นการเกิดผลหนึ่งคือการติดสนิทกับพระเยซูสองคือถ้อยคำของพระองค์ฝังอยู่ในเรานะคะหมายความว่าอะไรหมายความถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าย้ำเตือนกับพี่น้องเสมอว่าเราเป็นคริสเตียนเราจะอยู่นอกเหนือจากพระคำไม่ได้เราจะต้องอยู่ในพระคำแล้วพระคำอยู่ในเราถ้อยคำของพระเจ้าจะฝังอยู่ในเราและเมื่อนั้นที่เราขอสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้นเพราะว่าเมื่อเราอธิษฐานเราอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้านะคะเมื่อเราไม่มีเราอธิษฐานเรา บอกพระเจ้าว่าขอบคุณพระเยซูพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอในทุกเวลาเพราะข้อนี้คืออยู่ในพระวจนะของพระเจ้านะคะในพระคัมภีร์สดุดี ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าไม่ขัดสนเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจดังเลี้ยงแกะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่ขัดสนข้าพเจ้ามีสุขภาพที่ดีเพราะว่าพระเยซูทรงรับ รอยแผลเคี้ยนรอยแผลเคี้ยนบนพระกายของพระองค์ทรงรับเอาความเจ็บป่วยของข้าพระองค์ไว้ที่พระองค์แล้วข้าพระองค์จึงประกาศร่างกายที่มีสุขภาพดีข้าพเจ้ามีสุขภาพดีนะเพราะว่านี่คือคำอธิษฐานที่ตรงกับถ้อยคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอะไรที่เราพูดหรืออธิษฐานตรงกับถ้อยคำของพระองค์แล้วเราเชื่อสิ่งนั้นพี่น้องมันเกิดผลแน่นอนเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าจะไม่ทำสิ่งที่ขัดกับสิ่งที่พระองค์พูดนะเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ตัดมุสาแต่พระองค์ทรงพูดความจริงทุกสิ่งที่พระองค์ทรงพูดออกมาเป็นความจริงตามพระวจนะของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราทูลขอนะคะสอดคล้องกับน้ำพระทัยสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนเอเมนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เรา ยึดถ้อยคำของพระเจ้าไว้นะคะไม่ต้องมองว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่ามารซาตานกำลังล่อลวงแล้วก็โกหกเราว่าพระเจ้าไม่มีจริงหรอกให้เจ้าพึ่งตัวเองเถอะนะพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของเจ้าหรอกเพราะว่าเจ้าไม่เหมาะสมพี่น้องสิ่งเหล่านี้คือคำโกหกทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามารซาตานไม่ได้อยากให้เรามีชีวิตที่ดีเพราะว่ามันอยากกดขี่เรามารซาตานมันไม่ชอบนะคะมันอยากเห็นเรามีความทุกข์นะคะอยากมีเห็นเราเนี่ยมีความทุกข์ทรมานนะคะมันผูกมัดเราไว้ด้วยความเจ็บป่วยแล้วก็ความยากจนขาดแคลนนะคะแต่โดยพระเจ้าพระเจ้าได้หักแอกของพวกมันนะพระเจ้าได้หักแอกหักโซ่ตรวนของมารซาตานเพื่อจะปลดปล่อยให้เรามีเสรีภาพแต่เสรีภาพมาจากไหนพระวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะคะพระวจนะบอกว่า พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงและความจริงนั้นปลดปล่อยให้เราเป็นไทเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักพระคำของพระเจ้าเราสามารถที่จะกล่าวประกาศออกมาแล้วถ้อยคำเหล่านั้นมันก็จะหักล้างคำโกหกของมันก็จะปลดปล่อยเราให้มีเสรีภาพจากสิ่งที่มันผูกมัดไม่ว่าจะเป็นความขาดแคลนความล้มเหลวหรือความยากจนในครอบครัวนะคะหรือ คำสาปแช่งทั้งหลายที่มันตกทอดมากี่ยุคก็ตามนะคะ แต่พระวจนะของพระเจ้ามีความจริงที่ชนะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นให้เราเข้ามามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าโดยพระวจนะของพระองค์นะคะโดยที่เราใคร่ครวญแล้วพูดพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะเกิดผลมากเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ